แผนว่าเราจะไปบางกา มาแล้ว
งงไง
น้องผมจัดแล้วไง
ไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้นไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้จัดเดี๋ยวเสียหน้าหมด
จ้าแสน sub แล้วเดี๋ยวมีของมาแจก นี่นั่นไงนั่นไง นั่นไงไม่ถึงไหนเลย โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเจมทีนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นเช้าอันสดใสอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้รับชมกันไปยาวๆนะครับผมวันนี้เราจะไปทำอะไรกันบ้างแต่รอดูก็วันนี้มีแผนว่าจะพารถไปทำแล้วก็มีแขกมาบ้านนั่นคือออดี้
ไปโดนฟันหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ <laughs> แต่
เดี๋ยวก็ฟันหลุดอีก
แต่เฮ้ย ว่าไงครับ
ลืมอะไรไหม
โอ้โห มานี่มานี่นี่เดี๋ยวพาไปดูเลยอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันเสียตังค์ก็คือว่าผมจะพารถผมไปทำนะครับผมหลังจากที่มันจอดเป็นผักอยู่นี่มาหลายวันแล้วโอ้โหเป็นเป็นเดือนนะพี่ผมไม่ได้ขับมันใช่ใช่บีโออ่ะก็นี่ฮะตัวนี้ก็ไปทำเครื่องมาแล้วเป็นอ่า
เนี่ยคันนี้เหรอ
เค ยี่สิบสี่ ตัวนี้เทอร์โบสองลูกนี่เทอร์โบสองลูกนี้หนึ่งสอง
ทะเบียนนี้หนีภาษีนี่กูจำได้ออกข่าวเนี่ยคันนี้
เฮ้ยพี่ที่อย่าไปพูดงั้น
โอเค
โอ้โห นี่อย่างที่บอกว่าทำไมถึงอยากจะไปทำดู ไอ้เหี้ยไม่มีลมไม่มีอะไรแล้วแล้วขอบยางมันแตกหมดเห็นไหม ก็ต้องเอาไปทำแล้วรถก็ไม่ได้ขับเลยแล้วดูจอดจนฝุ่นเกาะฝุ่นเกิดเลยจะพาทุกท่านไปเสียตังค์แล้วกันเป็นวันเสียตังค์นั่นแหละเพราะว่าผมก็โดนด่าโดนด่าด้วยไง
เออว่ะ งบเท่าไหร่งบเท่าไหร่วันนี้ เออคันนี้นะ
<laughs> โดนด่าเพราะว่าไม่ทำอะไรเลยมันจะพัง อืมก็จะพามันไปทำหน่อย
อ่า
รอยไอ้อาบน้ำให้ไอ้ไปรับผมวันนี้ก็รับชมกันไปยาวๆว่าวันนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงรถคันนี้บ้างเดี๋ยววันนี้ก็เสียตังค์แน่นอนอ่ะอยากลองว่ะคันนี้ จับกันหน่อยไหมจับกันหน่อยไหม
โอ้ยมันคันนี้มันแรงอะเดี๋ยวมันเหยียบเหยียบเท่าไหร่วะโคราชมาปราจีนประมาณครึ่งชั่วโมงอะถึงอะเออคันเนี้ยจริง แรงมากล้อก็แบบล้อไฟอะล้อติดไฟอะ
เออก็มาเร็วนี่ทำไมไม่ไม่ค่อยมาช่วงนี้เป็นไรวะ
ผมมาบ่อยๆผมมาบ่อยครับ
<laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราไปทำรถกันดีกว่าไม่รู้จะร้านไหนจบสุดเนี่ยยังไม่รู้เลยดูโลโก้ด้วยนวัดแว่ไปทุกคนเจอกัน โอเคฮะตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางไปทำรถละไอ้ เหี้ยเสียตังค์เลยโอ้โหดูกระจก อือหือ โคตรเละอ่ะนี่รถผีสิงวะเนี่ย ไปไปแต่วันนี้มีจัดหล่อนี่โอ้โหดูดิ ไอ้เหี้ยสกปรกมาก สกปรกจริงโอ้โห สกปรกสุดๆโอ้โหมีถุงเท้าด้วยเก็บก่อนเขาด่ากู ปั๊บ ไปทุกคน ให้ไอไปรับไอ้สัตว์นี่ตื่นยังเนี่ย แต่งรอนี่ว่าลูกชายไป โอเคครับทุกคนคือตอนนี้เราพร้อมที่จะเดินทางไปทำล้อแล้วแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนแผนว่าเราจะไปบางกา มาแล้ว
งงไง
เอาหน่อยเปล่ากระบะ
ได้หมดเลยพี่นายเดี๋ยวจัดให้แบบแจ่มๆเลยนะ
นี่ครับพ่อผม
บีโอท้าแข่งเนี่ย
เรามาเติมลมยางเราจะไป บางคาก็เรียกว่าแปดริ้วนั่นแหละนะครับผมแล้ว
มึงลืมเอาแก้วมา
ไอ้นายมีอยู่แก้วหนึ่งขอแก้วนะ
ขับรถกันไป อันนี้ก็คุยเรื่องน้ำกระท่อมกันอยู่
หี เนี่ยแวะเล็กเดนเนี่ย
ไปด้วยดิ
ตีลี
แวะก่อนเลยพี่เจมเลี้ยงเลย
ไปดีดีเอาเนี่ย
เหี้ยไม่เอาไปแล้วกู
เว้ยผู้สาว
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ย <coughs> ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวบอกว่าได้ป้ายยามาอีกหนึ่งคนนะครับผมนะเจอของดีของเด็ดเพราะว่าวันนี้เอารถมาสองคันเอาผมจัดแล้วไง
ไอ้เหี้ยเมียเพิ่งพูดอย่างนั้นไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้จัดเดี๋ยวเสียหน้าหมด
เนี่ย อืม
อันนี้คิดหมื่นสามพันห้าพอ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ แค่ล้อเดียวใช่ไหมพี่
แค่รอเดียวหมื่นสาม
เอาต่อไปเอาเดี๋ยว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 
ไม่ฟัง มีไม่ฟัง
นี่นะฮะโหแม่งเยอะแยะมากมายครับร้านอะไรนี่ ชื่อร้านอะไร
ร้านทำเครื่องเสียง ร้านเครื่องเสียงมั้ง
<laughs> ร้านอะไรไม่รู้แล้วจะแอคทำไมเสื้อเหลืองเอาว่า กระโดนไปสองหมื่นหนึ่ง จนๆแล้วเนี่ย
เยี่ยมจ่ายให้ด้วยนะ
จ่ายคุยเลยสัตว์ของกูยังไม่พอเลยคุยไปกินข้าวดีกว่าไป มาเดี๋ยวรอเขา
กูคุยเรื่องอันนี้ผม
มาจัดของให้เรานะครับผมก็มีสองคันก็มี หนึ่งจุดเก้า กับ บี โอ
หนึ่งจุดแปดแล้วก็หนึ่งจุดเจ็ด
นี่นะครับผม
ติดติดอันนี้อีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร้านข้างๆนี่แหละ
ติดเกียร์นี้พี่
ก็เดี๋ยวเขาจัดของแล้วเราจะมาถ่ายรูปให้ดูดู
พี่ว่าถ้าสมมติรถกระบะผมเนี่ยใส่แม็กขอบสิบห้าได้ไหม
ได้ได้ได้รอเลย หล่อลี่อ่ะ โอเคครับล้อตอนนี้ล้อเรามาแล้วฮะเราจะพาไปดูล้อกันวันนี้รถผมก็ขึ้นไปข้างบนแล้ว นี่ เฟี้ยว ดูลายยางฮะ อือหืออย่างจับ โคตรหล่อโคตรเฟี้ยว โคตรหล่อโคตรเฟี้ยวนะ เป็นไงจำปะ บอกแล้วผมแต่งรถเลยนะใครอยากให้ผมแต่งให้ผมบอกเลยผมผมจัดแบบชุดชุดชุดแบบเทพเลย แค่ งบไม่น้อยแต่ว่าเราทำได้ทุกอย่าง สรุปไอ้ที่นี่ไม่ได้ลงล้อนะ
ไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
แพง
โอเคเดี๋ยวรอตอนเสร็จ เฟี้ยวว่ะแม่งแจ่มแน่ ไป เป็นโชคแล้วนี่แล้วก็เก็บพื้นผิวดุม โอ้ล้อเราแม่งแจ่มว่ะ นี่ เป็นโชคตัวนี้ เฟี้ยว นี่อะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้ของเก่า อันนี้ของเก่าแล้วล้อเราก็ตีเทิร์นไปเลย นี่เดี๋ยวข้างหน้าเสร็จแล้ว โอ้ เดี๋ยวฟ้าวมาก เดี๋ยวรอรถเสร็จรถลงมานะจะดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงแต่ดูของแล้วน่าจะหล่อเท่นะ <laughs> ขอโทษครับ เป็นไงทุกคนตรงนี้จับไหม อืม เรียกว่า นิ้วสอดไม่ได้รุ่นนี้ รุ่นนี้นิ้วสอดไม่ได้ ตัวนี้เขาเล่นกัน นี่ เดี๋ยว โอ้ คนหล่อ ข้างหน้ามันสูงไปหน่อยนึงครับเดี๋ยวเอาหน้าลงหน่อย มันจะเป็นแบบกระบะแซนไม่ได้ของพวกนี้ของนี้ฮะ โอ้โหแจ่มแจ่ม เดี๋ยวว่า โอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหน้าลงหน่อยนึงนี่เสียตังค์สองหมื่นกว่าบาท แต่ได้ล้อจำๆมาถูกใจตัวนี้ถูกใจมาก หล่อมากหล่อมาก ดูสปริงดิ แบบนั่งเลย ไล่ไล่
เหยียบหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โคตรหล่ออ่ะ
ขนาดโหลด
โคตรหล่ออ่ะดูดิ
ไม่หาย
เดี๋ยว มามาโอ้โห โอ้โห
ไอเด็กพอตอนขับแล้ว
ไอ้เหี้ยหล่อชิบหาย โอ้
เข้านี่ไม่เข้ากันนะ
โคตรหล่อหืม
นี่สวยแล้ว
หล่อเนี่ยร้าน ชื่อว่าอะไร
พันพันกิจ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเรา แค่นี้นะมั้ง โอเคฮะทุกคนทรงนี้เลยเนาะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคละ
ใช่
หล่อมาก จำจำวันนี้
โคตรเฟี้ยว เฮ้ยแต่มันเข้านะ
ก็หล่อ ขอขอยืมตังค์หน่อย
อ่า
ยืมตังค์ห้าร้อย
อะไรของมึงเนี่ย
หยอกเล่นนะผมป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่บ้านโอ้ยังหล่อดูดิ
นี่แต่รอรอ
เดี๋ยวจริง นี่ไง อยากให้ดูแบบโอ้โห เนี่ยคือความสุขของผู้ชายเนี่ยมันแต่งรถโอ้โหยางหัวปวกอ้วน โคตรเท่ อะไรทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวล่อให้ด้วย
แต่รอรอเลย
ไอ้ไอ้จิ๋วนี่แม่งเท่ว่ะ ไปกลับบ้านแม่ล้างรถกันดีกว่า โอเคครับทุกคนวันนี้ก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้พาทุกคนไปเสียเงินเสียทองกันนะ เป็นวันที่เสียกระตังไม่อยากให้มันเสียหรอกแต่ก็ มันจำเป็นที่ต้องทำเนาะต้นคลิปก็เห็นแล้วว่ามันแตกระแหงไปหมดแล้วยางก็
แล้วพรุ่งนี้เสียอีกไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ไม่น่าจะเสียอีกแล้วอ่ะ ถ้ามีเสียอีกก็มีต่อยกันในร้าน นะผมพรุ่งนี้ก็ต้องไปอีกรอบนึงเพราะว่าแจ้งให้ดูว่าข้างหน้าเนี่ยมันโอเคละอ่ะประมาณสองนิ้ว
เอาของนี้ได้ไหม
อ่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบไปเซตโชคอะไรเสร็จแล้วอ่ะไปออกสนามพนมให้ดูรอบนึง
<laughs> เขาใช้เข้าไหมล่ะ
เขาให้เข้าไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเข้าได้ก็โอเคเดี๋ยวทำให้ดู
หรือ ถ้าเออถ้าเกิดเข้าได้ออกให้ดูหน่อยอยากเห็นอ่ะ
อ่า นี่
มันขับหน้าใช่ไหม
ขับหน้าขับหน้า
เออ
เออเนี่ยข้างหน้าโอเคแล้วประมาณสองนิ้วมั้งไม่รู้เขาวัดกันอย่างนี้หรือเปล่าแต่คุณจะทำอย่างเงี้ยสองนิ้วข้างหลังเนี่ยตอนแรกออกมาในกล้องอ่ะ แต่ได้ล้อจำๆมาถูกใจตัวนี้ถูกใจมากเห็นนี่เลยมุดเลยใช่ไหมล่ะทุกคนก็น่าจะเห็นแบบมันไอ้ซุ้มเนี่ยมันมุดลงมาหาล้อเลย
แต่มันสวยใช่ไหม
มันถามว่ามันสวยไหมทรงมันก็ได้ทรงมันแดกจัดอะ
แต่ว่ามันใช้งานไม่ได้
แต่มันใช้งานไม่ได้แค่ขี่ออกมาไม่ถึงโลเลยขูด ไปไม่ได้เลยก็เลยกลับไปที่ร้านบอกเขาว่าพี่ช่วยหน่อย <laughs> ผมขับกลับบ้านไม่ได้เขาก็เลยเอาสปริงโชคเดิมใส่ตอนแรกมันเป็นสปริงโชคแต่ง
อ่า
แล้วพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยน
เฮ้ยแต่แม่งดูโคตรเข้าอ่ะ
อืมสวยมาก
โคตรซิ่งอย่างเงี้ย
โคตรซิ่งอ่ะ
ซิ่งจริง
เดี๋ยวเจอกันเลยบางแสนเนี่ย
แสดงว่าอย่างเงี้ยรอบมันก็จัดขึ้นเนี่ย
จัดจัดโคตรเร็ว
ใช่ไหม
เร็วมากมันมันไหลตลอดเวลา
เกียร์สี่น่าจะติดตีนอ่ะ
เหยียบมันก็เหยียบมันก็มาเลยแต่ว่ามันตันแค่ร้อยสี่ห้า
เออ
มันไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้น
มันตันเหมือนแบบว่ามันคิดว่าไปได้อีกไหมมันตันกล่องใช่ไหม
มันไป อ่าต้องไปเขาเรียกว่ารีแฟตออก
อ๋อปลดปลดเหรอ
ให้รถมันปลดล็อกเดิมๆมันวิ่งได้ประมาณร้อยเกือบสองร้อยอ่ะ
มิโอนะ
ใช่เครื่องพันสองอ่ะ
แรงเขาวะ
วิ่งได้เกือบสองร้อยอ่ะอืม
สองร้อยไม่อยู่งี้เหรอ
เร็วแต่เร็วขนาดร้อยสี่สิบห้ายังเร็วเลย
เออ
เนี่ยฮะก็พรุ่งนี้เอามาลงอีกสักหน่อยนึงเขาบอกว่าให้เท่ากับข้างหน้าเออน่าจะลงมาจากข้างหน้าหน่อยนึง ประมาณนี้ห่างกันไม่เยอะเออวันนี้ก็เสียตังค์แล้ว สองหนึ่งรักษาชีวิตอะรักษารถอะ
เออคุ้ม
วันนี้ก็ล้าง ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกเด้อตอนล้างอะ
อันนี้เหลือเปลี่ยนฝากระโปรงวะเนี่ย
ฝากระโปรงหาไม่เจอตอนแรกจะเปลี่ยนเป็นสีขาว
ถ้าเกิด ถ้าเจอแล้วค่อยเปลี่ยน
อืมอยากให้รถมันคลีนคลีนนะแต่งรถคลีนคลีน เบนไว้เบนไว้
อันนี้บอส ซี โอ ซี โอ ซี โอ ขับเอง
แข่งว่า
โอ้โห
แข่งว่าเฮ้ย แข่งว่าเฮ้ย
เออจะเป็นชนนะ
เพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูก็ถือว่าเป็นบุญตาเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปเปลี่ยนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเอาแค่ข้างหลังลงเฉยๆวันนี้ก็ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันมา จนถึงทุกวันนี้จะห้าแสนซับแล้วห้าแสนซับ
จะเคาะเพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ
ฮะโอ้แล้วทำไมต้องโผล่หน้ามาทางนั้นด้วยอ่ะ
ไม่แล้วจะเคาะทำไม
ไม่ก็เคาะดูมันแข็งรถมันแข็งนี่ไง
เหี้ยหาเคาะไปเรื่อย
โอ้โห
แต่เด้อ เต็งหมด
แม่ต้องโชว์นิดนึงอะ เฮ้ยเอ้ยนี่ได้ของของของจะกลับบ้านเราอย่างเดียวเลย
ได้ของกินแล้วจะกลับเลย
จะจะกลับเลยเหรอ
ไม่จะเอาของไปให้แม่
โอ้โหรักครอบครัวพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกอาจจะลงเลย
เจออะไรเจออะไรกูถาม
รักนะทุกคนนะ
กูถามว่าเจออะไร
จะห้าแสนซับแล้วเดี๋ยวมีของมาแจกนี่นั่นไง
โอ้เรียบร้อย
นั่นไง นั่นไงไม่ถึงไหนเลย อ่ะลุ้นกันมาลุ้นกัน
ฟริง
เออแตกยับเลย
ยับเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเปลี่ยนเดี๋ยวซื้อใหม่เลยก็ได้
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ห้าแสน sub มีของแจกแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทองคำหรือเงินสด
จ้ะ ปัญญาอ่อนอีกแล้วเดี๋ยวพอทางแสนซับจริงเลยมีแจกเขาอีก
อะไรอ่ะ
มันมีเอ้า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 ถ้าถึงห้าแสน sub กูเอาจริง
ห้าแสนซับ มันจะแจกมอไซค์แจกทองคำแท่ง
โมเดลไงมอเตอร์ไซค์ก็โมเดล
ต้องคำแท่งเลยเหรอ
ทองคำแท่งก็ไอ้นี่ไงของไอเนี้ยไอ้ที่เขาเผาอ่ะเขาเผาอ่ะ
ช็อกโกแลตข้างในอะนะ ช็อกโกแลตข้างในอะนะ
ไม่เขาเผาให้เอวเนี่ยพวกเชงเม้งอ่ะ แล้วชอบทองแท่ง
อ๋อ อ๋อ
เงินสดก็มีเชงเชงเม้งก็มี หยอกเล่นหยอกเล่นมีจริงแหละครับผมโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย